สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้อยู่กับผมช่องชิดพระเครื่องนะครับ วันนี้วันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เป็น EP ที่ 97 นะครับผม EP ที่ 97 นะ องค์ละ 300 บาททุกองค์นะครับผมองค์ละ 300 บาททุกองค์ 2 องค์ 500 บาทนะพี่นะจัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับผมสนใจสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 0962076118 นะครับผมหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะ 0962076118 นะครับเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับหรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีนะครับโอนก็จัดส่งฟรีเช่นกันนะ ก่อนรับชมคลิปกันนะครับผมรบกวนพี่ๆทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปของผมด้วยนะครับ มาครับผมวันนี้300ทุกรายการนะพี่นะ2องค์500นะพี่นะจัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับ พระเข้าใหม่สวยๆนะพี่นะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเชิญรับชมรายการที่1ได้เลยครับ รายการที่1นะครับผมนี่ครับเป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับรายการที่1นะครับผมพระสมเด็จครับนี่ พร้อมเลี่ยมนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่1ครับผมนี่ สมเด็จเก่าๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมต่อไปรายการที่2นะครับผมรายการที่2เป็นพระปิดตานะครับผมเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนี่ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเหมือนกันนะครับนี่ครับ เลี่ยมสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้พร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับรายการที่2ครับ นี่ครับ <coughs> จัดไปครับผมรายการที่2ครับผม ต่อไปรายการที่3ครับรายการที่3เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นเหรียญลงยาหลวงปู่ทิมนะพี่นะองค์นี้เป็น ปี18นะครับผมนี่ครับ เหรียญปี18นะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่ รายการที่3นะครับผม นี่ครับ จัดไปครับผมรายการนี้นะครับผม300บาทนะพี่นะ นี่ครับผม รายการนี้300บาทนะครับ ต่อไปรายการที่4ครับรายการที่4นะครับเป็นเหรียญพระมงคลเทพมุนีนะครับผมนี่ รายการที่4ครับเหรียญมงคลเทพมุนีนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผม นี่ครับ ท่านใดที่รับชมไม่ชัดหรือไม่ทันนะครับแอดไลน์ผมได้เลยนะพี่นะ 0962076118 นะครับผมเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับหรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะครับผม ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม ต่อไปรายการที่5ครับผม รายการที่5ครับเป็นพระ นางพญานะครับผมนี่ครับรายการที่5องค์นี้พระนางพญาครับพร้อมเลี่ยมกรอบนะพี่นะ กันน้ำเก็บผิวอย่างดีนะครับรายการที่5นะครับผมนี่ครับ พระนางพญาครับ จัดไปครับผมรายการนี้300 บาทครับ ต่อไปรายการที่6ครับผม รายการที่6ครับนี่องค์นี้มาเก่าๆเลยนะครับผมเป็น หลวงปู่สุขนะพี่นะเป็นหลวงปู่สุขนะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นของหลวงปู่สุขนะพี่นะองค์นี้รายการที่6นะครับ นี่ครับด้านหลังมียันด้วยนะครับ จัดไปครับผมรายการนี้300 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่7ครับรายการที่7เป็นเหรียญหน้ากากทองนะครับผมหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมครับนี่ครับ ปี2486นะพี่นะ <coughs> สักครู่นะครับ <coughs> นี่ครับผมรายการที่7นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคงหน้ากากทองครับ นี่ครับ วัดบางกะพร้อมครับ2486นะพี่นะ จัดไปครับผมรายการนี้300 บาทครับ ต่อไปรายการที่8ครับรายการที่8เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมนี่ครับ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมรายการที่8ครับ นี่300ทุกรายการนะพี่นะ2องค์500นะครับผมจัดส่งฟรีด้วยนะครับ รายการที่8ครับ ต่อไปรายการที่9ครับรายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับนี่ครับ เป็นเหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะครับผมรายการที่9นะพี่นะนี่ เนื้อทองแดงนะครับผม จัดไปครับผมรายการนี้300 บาทครับ ต่อไปรายการที่10ครับรายการที่10เป็นพระปิตานะครับผมเป็นหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบนี่ รายการที่10นะพี่นะ ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับหรือแวะผ่านมาชมนะพี่นะ ฝากกดไลค์นะครับคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะพี่นะ แค่กดไลค์น้องคนนี้ก็ดีใจมากๆแล้วนะครับ จัดไปนะครับรายการที่10ครับ ต่อไปรายการ11ครับผมรายการที่11ครับ เหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคครับ นี่ครับ รายการที่11ครับเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโค นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการ 11 ครับผมจัดไปนะพี่นะองค์นี้300 บาทครับ ต่อไปรายการที่ 12 ครับ รายการ 12 ครับเป็นพระสมเด็จครับ นี่ครับ รายการ 12 ครับเป็นพระสมเด็จนะครับผม นี่ เนื้อหาตามนี้เลยนะพี่นะ จัดไปครับผมรายการที่ 12 ครับ ต่อไปรายการ 13 ครับ <coughs> ขออภัยครับรายการ 13 ครับเป็นรูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะพี่นะนี่องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมนะครับนี่ครับ รายการ 13 ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ นี่ครับ รายการ 13 ครับมาพร้อมเลี่ยมด้วยนะพี่นะ นี่ จัดไปครับผมรายการนี้300 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการ 14 ครับรายการที่ 14 ครับเป็น เหรียญนะครับผมเหรียญลงยาหลวงพ่อจงนะครับผม2485ครับ นี่ ลงยาสีเขียวเหนียวซับนะพี่นะ นี่ครับเขียวตัดแดงนะครับผมสวยๆเลย นี่ครับ รายการ 14 ครับผม จัดไปครับผมรายการนี้300 บาทครับ ต่อไปรายการที่ 15 ครับรายการ 15 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผม นี่ครับพิมพ์นิยม รายการที่ 15 ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะพี่นะ แอดไลน์มาคุยกันก่อนได้นะพี่นะหรือโทรมาพูดคุยได้นะครับผม นี่ครับรายการ 15 ครับผมรายการนี้300 บาทครับ ต่อไปรายการ 16 ครับ รายการที่ 16 ครับเหรียญหน้ากากทองนะครับหลวงพ่อฉุยครับนี่ รายการที่ 16 ครับ นี่ครับ เหรียญหน้ากากทองหลวงพ่อฉุยนะครับ จัดไปครับผมรายการนี้300 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่17นะครับผมนี่ครับ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับเนื้ออาปาก้านะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับ นี่ครับ 2484 อ่ะจัดไปครับผมรายการนี้300 บาทครับ ต่อไปรายการที่18ครับ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับเนื้อทองแดง เหรียญปี2466นะครับผม2466ครับนี่ <coughs> อ่ะจัดไปครับผมรายการที่18ครับผม ต่อไปรายการ19ครับ รายการที่19ครับเหรียญหน้ากากทองครับ หลวงพ่อแดงปี03ครับ นี่ครับ หลวงพ่อแดงปี03ครับ ประมาณนี้นะครับผมรายการนี้ อ่ะจัดไปครับผม300 บาทครับ ต่อไปรายการที่20ครับรายการ20ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ นี่ครับ2473นะพี่นะปีลึกๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมรายการนี้300 บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการ21ครับ <coughs> รายการ21ครับนี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผม <coughs> นี่ครับ รายการที่21ครับนี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะ จัดไปครับผมรายการนี้300 บาทครับ ต่อไปรายการที่22ครับ รายการ22ครับเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย2459ครับนี่ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ นี่ครับ2459ครับ จัดไปครับผมรายการนี้300 บาทครับ ต่อไปรายการที่23ครับ <coughs> เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับผมนี่ครับพระครูพิบูลคณารักษ์นะครับ เนื้อทองแดง2481ครับ นี่ครับรายการที่23ครับ 2481ครับผม จัดไปครับผมรายการนี้300บาทนะครับผมจัดไปนะ ต่อไปรายการที่24ครับนี่ครับ เหรียญลงยานะครับผมหลวงปู่เอี่ยม <coughs> เหรียญลงยาหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะรายการที่24ครับลงยาสีน้ำเงินงามตานะครับผม นี่ครับ จัดไปนะครับผมรายการนี้300บาทจัดไปครับ ต่อไปรายการที่25ครับ นี่ครับเหรียญ พระครูสิงห์ โอ้ผมอ่านไม่ออกนะพี่นะ นี่ครับรายการ25ครับนี่ครับที่ระลึกอุปชาวัด บ้านทวนนะครับผมนี่ครับ นี่ครับพระครูสิงห์ สิคุณธาดานะพี่นะนี่ รายการนี้นะครับผม เหรียญเพิ่งเคยเจอนะพี่นะ นี่ครับเหรียญอุปชาวัดบ้านทวนนะครับ จัดไปนะพี่นะรายการ25ครับองค์นี้300บาทนะพี่นะจัดไปครับ ต่อไปรายการที่26ครับ นี่ครับเป็น เหรียญหล่อนะครับผมหลวงพ่อไปวัดกำแพงครับ รายการ26ครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ <coughs> นี่ครับ จัดไปครับผมรายการนี้นะครับผม300บาทครับ ต่อไปรายการที่27ครับผมนี่ เหรียญ หลวง กรมหลวงชุมพรนะครับผมนี่ครับ2466ครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะพี่นะรายการที่27ครับ นี่ จัดไปครับผมรายการนี้นะครับผม300บาทครับ ต่อไปรายการที่28ครับเป็นพระปิดตาครับผมนี่ครับเนื้อเมกะพัดนะครับ ยันเต็มองค์เลย รายการ28ครับ นี่ครับ จัดไปครับผมรายการนี้300บาทครับ ต่อไปรายการ29ครับรายการ29ครับเป็นเหรียญหน้ากากทองครับ <coughs> หลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะครับผม ด้านหลังเกาะพะงันครับ นี่ครับ รายการที่29นะครับผม อ่ะจัดไปครับผมเหรียญนี้300 บาทครับ ต่อไปรายการที่30นะครับผมปิดท้ายด้วยรายการนี้เลยนะพี่นะ เหรียญพระครูวิทูลนะครับ2470ครับ นี่ครับ พระครูวิทูลนะครับ ธรรมศาสตร์นะพี่นะนี่ รายการที่30ครับผม อ่ะจัดไปครับผมรายการนี้300 บาทจัดไปครับ อ่ะพระก็หมดแล้วนะครับผมวันนี้30รายการนะครับท่านใดที่สนใจสามารถโทรมาได้เลย 0962076118 นะครับผมหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะครับ 0962076118 นะครับเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับหรือทางที่ดีโทรหาผมก่อนได้เลยนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมเก็บเงินปลายทางจัดส่งฟรีนะครับโอนก็จัดส่งฟรีนะครับ ท่านใดที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับรบกวนพี่ๆอีกครั้งนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากกดให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะพี่นะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับสวัสดีครับ